นี่
อ๋อ
ได้เลย มาแล้วหนึ่งคัน
เอาตรงล้มๆเนาะ
เอาลงเลย
ตรงนี้นะ
ตรงไหนก็ได้พี่ นี่ก็ได้ โอ้โหไปไหนมาเนี่ยพี่กรณ์
ไล่มาดิ
ไล่มาส่งไปกี่คันวันเนี้ย
ตาคีอะ
ฮะ
จากตาคีมาเนี่ย
ตะคีมานี่โอ้โห
เป็นไงล่ะ
แน่นอน
ส่งแบบด่วนพิเศษเลยอะ
นี่ ด่วนพิเศษเลยลงถึงที่
ใช่
นี่ CB เข้าหนึ่งคัน
เย็นก็ฝนตก
ซีบีหมวกทอง
เนี่ยไว้ขี่ไปนา ดีจังเลย อะ
โอ้ลูกค้าทำไมเยอะอย่างนั้นนะ
เยอะดิร้านนี้แม่งลูกค้าแน่น
แล้วไม่ได้ชวนไปดูลูกค้านะชวนไปดูรถ
ใช่ลูกค้าปล่อยลูกค้า ชวนไปดูรถ
โอ้โห
ใหม่ค่ะ
เธอหนูก็เลื่อนขั้นดีนะ
ใช่ดิ
เป็นเมียตำรวจเลย
<laughs> แต่
โอ้โหมีไอ้กันไอ้นั่นมาพร้อมเลยว่าเบน
เอามี ดิ นะ นี่
มีสอนอมาพร้อมเลย
นะเรามันติดกะกีอยู่แล้วอะ <laughs> เต็มที่
คุ้มครองผู้บริโภคใช่ไหมเนี่ย
ดูดิ หล่อๆสวยๆเลยอะ สวยไหม
ก็มันก็
สั่งไว้เพิ่มอีกแล้วอีก3 คัน
ขี่ได้เลยนะเนาะ
ขี่ได้เลย
เขามีอันนี้ให้ด้วยเนาะ
มีครับ ถ้าสั่งไว้อีก3 คัน
โหระบบเบรกเป็น ABS ด้วยเห็นไหมหนูเก่งไหม
ใช่ครับ นี่สวยๆเลย
หนูก็เป็นคุณนายดิ
ใช่เดี๋ยวคุณนาย
เมียตำรวจอ่ะ
เฮ้ยให้เคขี่ไปรับลูก
โอ้โหบ้าเหรอ
ไป หวาวุ่นเลยคันนี้นี่มาได้1 คันนะครับวันนี้ นี่เอกสารอยู่นี่
รอเอกสารพร้อม
ใช่เอกสารพร้อม
ไป
แน่นอนแน่นอนของแท้